สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูกันว่าดวงของชาวมังกรจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ แปดดาบ เด็กถือไม้ The Hangman แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่หนึ่งดาบ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดวงของชาวมังกรลัคนามังกรจะเพิ่มเติมอย่างไรกันบ้าง ใบแรกนะครับ แถวล่างได้เป็นไพ่ไนท์ถือ ไม้ แล้วก็เป็นไพ่ไม่ใช่คิงถือไม้นะครับ แล้วก็เป็นไนท์ถือถ้วย เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะครับ Seven of Cups ใบสุดท้ายเป็นไพ่เด็กถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับโอ้สองถ้วยเลย โอเคครับ สุดท้ายก็ต้นลายปลายดีเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เท่าที่ดูเนี่ยนะครับ ชาวมังกรลัคนามังกรตอนนี้ดาว ประจำตัวเนี่ยเดินโคจรนะครับ อยู่ในเรือนนำหน้าลัคนา แต่ว่ามีดาวศุกร์กับราหูกุมกันอยู่ กับในเรื่องของความรู้สึกในแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อย กับในเรื่องของความรู้สึกในความอึดอัดใจ ความรู้สึกในเรื่องของความเซนซิทีฟความคาดหวังนิดนึงกับในเรื่องของอารมณ์ สิ่งต่างๆที่อาจจะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีความกดดันอยู่พอสมควรก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เราควรจะต้องประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ของเราให้มันอยู่คงที่แล้วคุณจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อกับในเรื่องของความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ อิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงนี้มีไพ่ เด็กถือถ้วย เด็กถือเหรียญนะครับ แล้วก็เด็กถือไม้มา เหลือเด็กถือดาบที่ไม่ได้ขึ้น แต่ดีแล้วที่ไม่ขึ้นนะครับ เพราะเด็กถือดาบมันเป็นไพ่เนกาทีฟนิดนึง แต่ว่าขึ้นหนึ่งดาบอันเนี้ยดีนะครับ แสดงว่าโอกาสของการเริ่มต้นกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวมังกร แล้วก็ลัคนามังกรได้ดีขึ้น เด็กถือเหรียญคือพยายามเก็บโมเมนต์ความรู้สึก แล้วก็ในเรื่องของสิ่งดีๆ ความประทับใจในเรื่องของกันและกันให้มากขึ้นนะครับ แต่พอถ้าเกิดเราแบบทำอะไรที่มันดูแบบไม่มั่นคงมากเพียงพอ มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นยังดู โอนเอ็นไปตามความรู้สึกอยู่บ้างนะครับแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเนาะส่วนเด็กถือถ้วยคือพลังงานของความสัมพันธ์ที่เติมเต็มสิ่งดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นถึงแม้จะเป็นพลังงานเล็กๆน้อยๆแต่มันจะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นมาเป็น ไนท์ถือถ้วย ไนท์ถือถ้วยคือพลังงานของการที่ตัวคุณเองจะได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เดินหน้ามากขึ้นนะครับส่วนไพ่เด็กถือไม้คือเป็น passion ความรักความสัมพันธ์ที่มีการเติบโตการพัฒนาแบบ ค่อยเป็นค่อยไปมันจะค่อยๆมีความมั่นคงยั่งยืนขึ้นจากเด็กถือ ไม้เป็นไพ่คิงถือไม้เห็นไหมครับมันมีการต่อยอดมันมีการพัฒนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเกิดการเติบโตการเรียนรู้การพัฒนาได้ดีกว่าดังนั้นเนี่ยคือชาวราศีมังกรบอกเลยนะครับว่าตัวคุณเองอ่ะยังสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ต่างๆได้ดีขึ้นสามารถที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นลง ลงเอยกันในลักษณะที่เป็นไพ่โซเมตกันก็คือไพ่สองถ้วยนะครับแสดงว่าโอกาสของความสัมพันธ์ค่อนข้างดีและมีโอกาสจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการใส่ใจการดูแลกันและกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ชาวมังกรลัคนามังกรเนี่ยเท่าที่ดูคือความกดดันความรู้สึกในสิ่งต่างๆเริ่มจะค่อยๆมีโอกาสของการคลี่คลายนะครับไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นขอให้เราพยายามมีจุดเป้าหมายนะครับหรือว่า ความรักความสัมพันธ์เนี่ยควรพยายามต่อยอดและพัฒนานะครับให้มันดูแบบมีศักยภาพในสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นเพราะว่าอัศวินถือถ้วยเนี่ยเป็นอัศวินที่ค่อนข้างดีในเรื่องของการแบบ เพิ่มพูนนะครับในเรื่องของประสบการณ์ความรักความรู้สึกสิ่งต่างๆได้ดีมากๆเลยนะครับมันแปลว่าได้รับการสนับสนุนและการเดินหน้ากับในเรื่องของความสัมพันธ์ดีกว่าแต่ก่อนที่เคยเป็นและทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมามีรูปแบบความรักที่ดีร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับทำให้ความสัมพันธ์นั้นได้รับการใส่ใจการดูแลกันและกันนะครับรักในสิ่งที่เป็นกันและกันได้มากขึ้นนะครับเข้าขากันได้ดีขึ้นทำอะไรแล้วก็ค่อนข้างดูมีพลังงานมี passion ต่างๆที่ดีตอบรับกันในทิศทางที่มั่นคงที่ดีเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าชาวราศีมังกรควรจะต้องพยายามปล่อยวางอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะมองไม่เห็นหนทางนะคุณอาจจะกำลังมืดแปดด้านอยู่ในช่วงจังหวะนี้เพราะคุณอาจจะกำลังคิดแล้วก็ฟุ้งซ่านไปว่าแบบเฮ้ยตกลงแล้วเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องจัดการยังไงหรือเราควรจะต้องควบคุมอะไรนะมันทำให้เราจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าตกลงอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรเป็นความรู้สึกที่จับต้องได้จับต้องไม่ได้มันเป็นแบบความสงสัยอยู่ในความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปเพราะอะไรเจ็ดถ้วยมันคือความหลากหลายนะครับมันเหมือนกับมโนภาพมันคือจินตนาการมันคือความรู้สึกที่ ที่แบบคิดนึกได้แต่ไม่สามารถเป็นจริงได้นั่นคือไพ่เจ็ดถ้วยแต่ไพ่ แปดดาบคือหมายถึงมืดแปดด้านนะครับถูกปิดตาถูกมัดตึงและมีดาบล้อมรอบดาบคือเป็นตัวแทนของอุปสรรคดังนั้นเนี่ยคุณกำลังถูกปิดตาคุณมองไม่เห็นปัญหาคุณยังแก้ไม่ตรงจุดในช่วงจังหวะหนึ่งแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรดีแล้วเป็นตำแหน่ง ปุตตะก็คือเป็นราชเกณฑ์ทำให้มี ทำให้ชาวราศีมังกรมีสติปัญญามีความคิดที่สามารถจะปรับหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหานะครับโดยการที่เราต้องพยายามประคับประคองไปจากไพ่ The Chariot Chariot เนี่ยเป็นไพ่ของขุนศึกนะครับเป็นไพ่ที่เราอาจจะต้อง balance สมดุลเพราะว่าไพ่เนี่ยมีขึ้นในลักษณะที่มีม้าสองตัวม้าตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆจะเป็นสีดำตัวหนึ่งจะเป็นสีขาวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของความแตกต่างคืออัศวินจะต้อง บังคับให้รถม้าเนี่ยวิ่งไปในทางที่ตรงกันถูกไหมแต่ม้าเนี่ยวิ่งไปคนละทางกันมันแปลว่ามันมีความรู้สึก challenge คือความท้าทายมีความรู้สึกที่ต้องใช้ความพยายามที่จะต้องให้ควบคุมนะครับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเขากับเราเป็นตัวแทนของเขากับเราที่มีความคิดที่อาจจะดูไม่เหมือนกันแต่ต้องพยายามประคับประคองไปในทางเดียวกันให้ได้เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิด ความรู้สึกที่ เปลี่ยนแปลงนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเข้ากันได้อีกครั้งหนึ่งถ้าคุณทำสำเร็จคุณจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงและทำให้ความรักนั้นลงเอยกันได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับชัยชนะความสำเร็จเข้าข้างคุณถ้าคุณใช้ความวิริยะความอุตสาหะความอดทนต่อการที่จะฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรค หลายคนอาจจะบอกว่าทำไมต้องทนที่ทนที่ผมพูดทนแปลว่าทนในลักษณะที่ว่าทนแบบมีความหวังทนแบบเหมือนแก้ไขปัญหาทนเหมือนกับรอจังหวะรอโอกาสไม่ได้ทนให้เขามาเลือกเราไม่ได้ทนว่าเราจะต้องแบบอยู่กับเขาในสิ่งที่เขาไม่ดีผมไม่ได้บอกแบบนั้นคุณเข้าใจกันไปผิดผมบอกว่าให้อดทนรอให้มันถึงนะจุดที่มันควรจะต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไร take action ในลักษณะที่ว่าทำให้มันชัดเจนหรือทำให้มันเคลียร์อะไรแบบเนี้ยอะไรที่ติดค้างอยู่ก็ให้มันเคลียร์อะไรที่มันเคยแบบอึดอัดใจอยู่ก็ให้มันปล่อยโล่งนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมบอกคือเราต้องฟันฝ่าอุปสรรคหนึ่งดาบคือชัยชนะความสำเร็จแต่มันไม่ได้มาโดยง่ายมันก็ต้องใช้ความอดทนกับการที่ต้องปรับและแก้ไขคุณต้องปรับมุมมองปรับความคิดนะครับมีไพ่ The Hangman กับไพ่หนึ่งดาบมาเนี่ย คุณจะใช้วิธีตรงๆไม่ได้เพราะถ้าคุณใช้วิธีตรงๆอ่ะบอกเลยว่ามันก็ยังมองไม่เห็นหนทางแต่ถ้าคุณปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset ใหม่คุณอาจจะเห็นมุมมองที่ต่างไปทำให้เราสามารถปิดรอยรั่วรอยร้าวบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงการกระทำการเปลี่ยนแปลงการกระทำจะนำมาซึ่งเหตุปัจจัยใหม่ ก็คือพูดง่ายผลลัพธ์จะเป็นสิ่งอ่าเป็นสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ใหม่ๆดีขึ้น เพราะว่าแบบเดิมอ่ะมันก็จะผิดพลาดเหมือนเดิม แต่ถ้าเราทำแบบใหม่มันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีแบบใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ แต่หลายคนเลือกที่จะไม่อยากเปลี่ยนแปลงเพราะกลัวการสูญเสียนะครับ กลัวว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม ถามก่อนว่าตอนที่คุณรู้สึกลำบากใจตอนนี้ตอนที่คุณยังมองไม่เห็นหนทางตอนนี้ คุณดีแล้วเหรอ คุณก็ยังไม่ดีถูกไหม แล้วคุณจะกลัวทำไมกับการเปลี่ยนแปลง เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันดูมันดูลำบาก เพราะคุณกลัวว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมนะครับ มันไม่มีคำว่า forever มันไม่มีคำว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมตลอดไปนะครับ ก็ให้เรานึกถึงสัจธรรมของการคงอยู่ตั้งอยู่ใช่ไหมครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรเป็น เป็นแบบความเที่ยงมันคืออนิจจังนะครับอนิจจังคือความไม่เที่ยงคือหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดเพราะอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มารอเราไม่ได้หมุนรอบตัวเราเราต้องหมุนรอบตามจักรวาลนะครับนะจักรวาลคือสิ่งใหญ่เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นแกนกลางถูกไหมเขาเป็นคนเป็นเป็นจุดที่ต้องบังคับคุณเป็นแค่เศษผงธุลีคนหนึ่งคนคือเศษผงธุลีในจักรวาลคุณต้องหมุนตามรอบจักรวาลนะครับคุณจะยื้อมันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยให้เราเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะครับถ้าเรายังเปลี่ยนแปลงไม่ได้ให้เราชะลอนะครับชะลอโดยการที่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเติมเต็มสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีผลลัพธ์ที่ดีได้ถ้าคุณใช้ความอดทนมากขึ้นอดทนมากเพียงพออย่าพยายามทำให้ตัวเองลำบากอย่าพยายามทำให้ตัวเองดูแบบแย่ถ้าเราพยายามเข้มแข็งขึ้นมาแล้วคุณจะได้รับความสุขในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนาสำหรับชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรนะครับก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวนะครับเพราะว่านี่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเท่านั้นนะครับไม่ใช่ดวงบุคคลอาจจะตรงมากตรงน้อยหรือเอาไปเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะครับในการตัดสินใจเนาะแต่ถ้าต้องการตัดสินใจแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ